ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในแบบ Evade กันเช่นเคยนะ วันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวสกิน 2 สกินระดับ Mythic กันอีกแล้วนะฮะ ก็เป็นแบบว่าการรีวิวสกินแก้ตัวจากคลิปที่แล้ว แล้วก็เป็นสกินใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อวานนะฮะ โอเคก็ผมก็จะมารีวิวทั้ง 2 สกินเลยนะ ก็เป็นสกินทองนะฮะ โอเคก็มาเริ่มกันเลยนะ ก็ตามปกคลิปนะฮะ สกินแรกก็คือเป็นสกิน Speed pad ทองนะฮะ ก็คือได้จากการซื้อเมื่อวานนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือ Golden Teleporter นะ ซึ่งคลิปที่แล้วมันบั๊กนะฮะ ก็คือมันบั๊กที่มันจะล่องหนนะถ้าเกิดเราวางไป แต่ว่า patch นี้คนสร้างเขาก็แก้มาแล้วนะ กลายเป็นว่าเราสามารถเห็น Golden Teleporter ตามปกติแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะรูปที่คนสร้างเขาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะ โอเคก็ผมจะใส่อุปกรณ์ Mitigate Pack ก่อนเพื่อให้ผมสามารถวางของได้เยอะๆนะ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Social Space นะ จะทำให้โหมดนี้มันจะไม่มีบอทแล้วก็จะสามารถวางของได้เรื่อยๆนะ ก็คือของไม่หมดนะฮะโอเคก็มาเริ่มกันเลยนะ จะเปิดกราฟิกสัก3นะเพื่อให้มันแบบว่ามีแสงเงาอะไรหน่อยนะ <laughs> ผมก็วางไฟกันเต็มเลย โอเคก็มาเริ่มวาง Speed pad กันเลยนะฮะ โอเค Speed pad นะฮะก็จะวางไป นี่ฮะ Speed pad ทองก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยก็จะมีแบบว่าออร่าสีทองออกมาด้วยนะ ซึ่ง Speed pad ทองนะราคาประมาณ 40 รังผึ้งนะผมไม่รู้จะเรียกไงนะ ก็ราคาประมาณ 40 นะฮะก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะ มีแบบแสงออร่าทองทองแบบนี้นะฮะเป็นไว้สำหรับ Speed pad ทองนะ โอเคก็ต่อมานะฮะเป็น Golden Teleporter ที่มันล่องหนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะก็มาวางใหม่นะวัด เดี๋ยว <laughs> คนสร้างก็บอกว่ามันหายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยววางใหม่ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เนี่ย Teleporter มันก็ เอ้า ก <laughs> ลายเป็นว่า Teleporter ยังล่องหนเหมือนเดิมนะ ถือว่าเป็นอาถรรพ์ต่อไปแล้วกันนะสำหรับGolden Teleporter นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองย้ายเซิร์ฟดูแล้วกันนะ เผื่อว่าเซิร์ฟนี้มันจะเป็นเซิร์ฟเก่านะ ก็คือคนสร้างเขาอัปเดตมาเนี่ยเขาจะอัปเดตมีผลกับเซิร์ฟใหม่เท่านั้นนะ โอเคก็ผมจะย้ายเซิร์ฟสักครู่หนึ่งนะโอเคนะตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟ VIP นะ เพราะว่าเซิร์ฟปกติมันเหมือนจะเป็นเซิร์ฟเก่าทั้งหมดเลยนะ ก็คนสร้างเขาบอกว่าเขาทำให้ Golden Teleport นะมันสามารถแสดงผลได้ แต่ว่าเฉพาะเซิร์ฟใหม่เท่านั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไหนมันเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟใหม่นะผมก็เลยจะเข้ามาในเซิร์ฟ VIP ผมมาลองดูเลยแล้วกันนะฮะโอเคก็อย่างแรกผมจะตั้ง speed ของผมก่อนนะเพื่อเอาตัวรอดจาก Nextbot นะฮะอ้าวเรียบร้อยฮะ <laughs> คือผมไปกด UI ซ้อนกัน2 UI นะทำให้กลับไงเนี่ยโอเคนะก็ย้ายเซิร์ฟมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอารมณ์เสียมากเลยวันนี้โอเคก็เอาใหม่นะฮะมาอันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่แล้วนะถ้าเกิดวางไม่ได้แสดงว่าคนสร้างเขาแก้ไม่หมดนะโอเควางไปฮะสุดยอดฮะไม่มี <laughs> ไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะฮะกลายเป็น teleport ล่องหนนะฮะโอเคก็ถือว่าเป็นอาถรรพ์ต่อไปแล้วกันนะสำหรับ teleporter แต่ก็ยังเป็น teleporter ผีสิงเหมือนเดิมนะฮะไม่สามารถมองเห็นได้นะฮะโอเคก็ช่างมันแล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะผมพอละโอเคก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็กดไลค์แชร์คอมเมนต์เพิ่มเติมในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ